รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เรียนรู้การตลาดออนไลน์กับเทคนิคที่หลากหลาย ในรายการกศนออนไลน์ Plus กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์
สร้างแคมเปญกระตุ้นยอดขายเพิ่มรายได้ด้วย Google AdWords
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์ในรายการกศนออนไลน์ Plus อย่างที่เราทราบกันนี้นะครับปัจจุบันนี้การตลาดออนไลน์มีหลากหลายแอปพลิเคชันมากมายให้เราได้เลือกใช้กันหนึ่งในแอปพลิเคชันยอดนิยมนะครับนั่นก็คือ Google นั่นเองครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการนะครับผมขอพาคุณผู้ชมครับมาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการตลาดออนไลน์นั่นก็คือครูพักครับครูพักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูพักครับเนื้อหาตอนที่แล้วนะครับเราพูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้ Google AdWords นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับการตลาดไม่ว่าเชิงรุกหรือเชิงรับนะครับผมฮะวันนี้ครับอยากให้ครูพักมาพูดให้ผมฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับผมว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเป็นภาคต่อค่ะ ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายของ Google AdWords ค่ะ
โอเคเลยครับ
ค่ะ ก็จากที่ได้พูดคุยกันไปในตอนที่แล้วนะคะว่าการทำการสมัคร Google AdWords สำหรับสมาชิกใหม่กับสมาชิกเก่านะคะ หน้าตาจะไม่เหมือนกันค่ะคุณกุ้ง
ครับ
ก็เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราได้พาสมัครในส่วนของคนที่เป็นสมาชิกใหม่ ซึ่งจะค่อนข้างง่าย
ครับ
แล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพาทุกท่านนะคะ ไปสมัครแคมเปญใหม่ไปพร้อมๆกัน เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะ ว่า Google AdWords มีอะไรยังไงบ้างที่หน้าตาไม่เหมือนกับสมาชิกใหม่นะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ คุณกุ้งพร้อมไหมคะ
ผมพร้อมแล้วครับผม
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ พอเมื่อกดเข้ามาตรงนี้นะคะสำหรับสมาชิกที่เป็น Google Adwords นะคะ ให้สังเกตตรงนี้ไว้นะคะ ด้านมุมขวาบนค่ะ จะมีรหัสนะคะ รหัสของตัวเองตรงนี้ซึ่งเป็นรหัสของรหัสสมาชิก Google
ครับ
ถ้ากรณีที่เรามีปัญหาอะไรนะคะ อย่างที่ครูพักได้บอกไปตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรติดต่อเจ้าที่ Google ได้เลย
ครับ
เมื่อติดต่อไปผ่าน ไลน์ แอดนะคะ เขาก็จะถามหารหัสสมาชิกทันที เขาก็จะสามารถรับรู้ข้อมูลของเราได้หมดเลย เราก็เพียงแค่แจ้งอีเมลที่ใช้ในการสมัคร และก็รหัสสมาชิกตรงนี้นะคะ เขาก็จะสามารถเข้ามาดูเบื้องหลังระบบหลังบ้านเราได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ดีมากเลยครับผม
อ่า นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องต้องรู้ของตัวเองนะคะ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณกุ้ง งั้นเดี๋ยวเรามาสมัครแคมเปญใหม่ไปพร้อมๆกันสำหรับฟังก์ชันที่มันลึกมากขึ้น มาดูนะคะว่าความต่างระหว่างคนสมาชิกคนเก่ากับคนใหม่ต่างกันอย่างไร
โอเคเลยครับผม
ค่ะ
แหมผมมองว่าประเด็นนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ เพิ่มยอดขายได้ดีมากๆนะคะ บอกว่า confirm มากๆนะคะ คุณกุ้ง เพราะครูพักใช้การตลาดนี้มาร่วม
ครับ
สิบสี่ ปีเลย
โอเคเลยครับผม
อ่านะคะ ก็คุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการนะคะ สินค้าพื้นบ้าน
ครับ
หรือจะเป็นการศึกษาต่างๆ หรือการเรียนการสอนก็สามารถทำการตลาดออนไลน์ในเรื่องของ Google Adwords ได้หมดเลยค่ะ
ครับผม
แต่หลายๆท่านคุณกุ้งทราบไหมคะว่าจะไม่การทำ Google Adwords เป็นอะไรที่ไม่แพร่หลาย
อ้าวทำไมครับครูพัก
เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะขององค์กรรูปแบบบริษัทมากกว่านะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการไปลงโฆษณาผ่าน Facebook บ้างนะคะ
อ่าครับผม
ผ่าน TikTok ไอ จี พวกนี้หรือ YouTube นะคะ แต่ Google AdWords อย่างที่บอกนะเป็นสินค้าเฉพาะอย่าง
ครับ
แล้วก็เป็นในเรื่องของคนก็เลยไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ
ครับ ก็คือเรียกว่า Google AdWords เนี่ยน่าจะเป็นเหมาะสำหรับทางด้านของผู้ประกอบการรายระดับกลางขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อ่า นะคะ
แต่สำหรับผู้ประกอบการระดับเล็กนะครับ ศึกษาดูดีๆแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับ
มีประโยชน์มากๆเลยค่ะคุณกุ้ง
ครับ
บอกเลยนะคะว่าถ้าใครรู้ทุกอย่างครบนะคะ จะสามารถเป็นแต้มต่อในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ
ได้เลยครับ
อ่า อันดับแรกนะคะ ก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปคำว่าแคมเปญใหม่ได้เลยค่ะ อ่า กดคำว่าแคมเปญใหม่บวกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คุณกุ้ง คุณคุณหน้าตาไหมคะ
อ๋อ คุณคุ้นจังเลยครับ เหมือนเป็นอ่าช่องทางการขายใช่ไหมครับ
ช่องการทำโฆษณาคล้ายๆกับ Facebook เลย
อ๋อ ใช่ครับ
เห็นไหมคะ ที่เขาให้เลือกว่าต้องการวัตถุประสงค์ในการทำโฆษณาเนี้ยต้องการ ต้องการเพิ่มยอดขายหรือต้องการให้เขาเข้ามาชมหรือมีส่วนร่วมหรือรับรู้แบรนด์คุณคุณไหมคะ
ครับ คุณคุณครับตรงนี้
อ่านะคะก็รูปแบบของการยิง ad โฆษณาก็จะคล้ายๆกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะไปโปรโมททางช่องทางไหนมากกว่า
<laughs> ครับผม ครับ
นะคะแต่อย่างที่บอก Google Adwords นะคะถ้าใครรู้นะแล้วเอาไปประยุกต์ปรับใช้นะบอกเลยอย่างที่บอกเป็นแต้มต่อจริงๆค่ะ
ครับ
พอลูกค้ารอซื้อแล้วค่ะ
ลูกค้าคือรอซื้อแล้วนะครับ
รอซื้อแล้วจะค้นเจอคุณหรือเปล่าอยู่บนหน้า Google เท่านั้นเองนะคะ
อืมครับผมก็เรียกว่าเราจะเจอกันได้ไหมนะครับผมโอเคครับ
ใช่แล้วนะคะ อ่ะโอเคค่ะคราวนี้พอมาดูในส่วนของรายละเอียดของแต่ละ วัตถุประสงค์นะคะว่าเป้าหมายในการที่จะ
ครับ
สร้างแคมเปญนะคะมีอะไรบ้างนะคะจะเห็นว่านะคะหน้าตานะคะไม่เหมือนกับสมาชิกใหม่ที่สมัครเข้ามาเลยจำได้ไหมคะเมื่อตอนที่แล้ว
อาใช่ครับเมื่อตอนที่แล้วผมจำได้ว่าอาจจะเห็นไม่กี่ไม่กี่ไอคอนที่สามารถกดได้นะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โฮครูพักครับทำไมมีขึ้นมาเยอะจังเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกมันยกระดับมากขึ้นนะคะยกระดับมากขึ้นอ่าสำหรับสมาชิกใหม่ในตอนที่แล้วนะคะมีสามส่วนคือหนึ่งนะคะเพิ่มการโทรที่มากขึ้น
อ๋อยกระดับนะครับ ครับ
นะคะสองนะคะเพิ่มการเพิ่มยอดขายจากเว็บไซต์สามนะคะคือในเรื่องของการเพิ่มในการที่เดินทางมาซื้อของที่ร้านค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้นะคะในส่วนของสมาชิกเก่านะคะก็จะมีฟังก์ชันเห็นไหมคะมีทั้งหมดถึงวัตถุประสงค์ทั้งหมดแปดวัตถุประสงค์เลยค่ะคุณกุ้ง
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะถ้าเราเลือกยอดขายนะคะก็มันก็จะทำให้เป็นการ Google เขาก็จะบอกจะกระตุ้นยอดขายออนไลน์ในแอปทางโทรศัพท์หรือในร้านค้าให้
ครับ
นะคะถ้าติ๊กเลือกว่าโอกาสในการขายก็จะได้รับโอกาสในการขายและ conversion อื่นๆด้วยการกระตุ้นให้กับลูกค้าที่จะมาดำเนินการของเรานะคะอ่าซึ่งตรงนี้นะคะเห็นไหมคะประเภทของเขาก็จะเริ่มขึ้นซึ่งมีฟังก์ชันที่เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
Display Shopping Video Smart หรือ Discovery ต่างๆนะคะอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละอันอีกทีนึงนะคะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะก็เขาก็จะมีบรรยายให้หมดเลยค่ะต่อมานะคะการเข้าชมเว็บไซต์ก็จะดึงดูดผู้ใช้ที่เหมาะสมให้กับให้เข้ามาชมเว็บไซต์ของเรา
ครับ ครับ
อย่าง Google นะคะเขาจะยิ่งเขาจะมีความฉลาดมากนะคะคือเขาจะนับวันอยู่กับเราค่ะเขาก็จะประมวลผลประมวลผลมาให้ว่าเว็บไซต์ของเรามีสินค้าอะไรบ้างหรือในวงการของ
ครับ
Google นะคะมีเขามีใครสนใจค้นหาอะไรบ้างนะคะเขาก็จะมาเอามาจับแมทกันนะคะแล้วก็จะมานำเสนอเราเรื่อยๆค่ะเขาจะดูแลเราดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการส่งมาในส่วนของการแจ้งเตือน
อืมครับผม ครับ
หรือจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาหามาบอกเราได้เลยค่ะว่าควรจะปรับตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อืมครับผมก็คือเรียกว่า Google เนี่ยนะครับเหมือนเป็นผู้ช่วยเราอีกอีกอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ
โอ้ใช่แล้วค่ะเป็นผู้ช่วยที่เชี่ยวชาญมากๆใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเชี่ยวชาญกว่าเราอีกนะครับเนี่ย
<laughs> นะคะต่อมานะคะลำดับต่อมานะคะการพิจารณาผลิตภัณฑ์และแบรนด์นะคะตรงนี้ก็จะกระตุ้นให้ผู้คนนะคะสำรวจผลิตภัณฑ์และบริการของเราได้นะคะ
ครับ
ซึ่งแคมเปญประเภทนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวิดีโอ จะสังเกตเห็นนะคะ คุณกุ้งเห็นไหมคะ เวลาเรารับชม YouTube เวลามีโฆษณาวิ่งผ่านนะคะ ก็จะมี สาม วินาทีบ้าง ห้า วินาทีบ้าง
อ่าครับผม
นั่นก็เป็นผลมาจากการที่ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็มาโฆษณาผ่าน Google Adwords ให้โฆษณาไปวิ่งผ่านที่ช่อง YouTube ค่ะ
ครับ
อ่านะคะ ก็จะมีหลากหลายเลย อันนี้ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ต่อมาในเรื่องของการรับรู้ถึงแบรนด์และการเข้าถึงตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายวงกว้าง และสร้างการรับรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะนิยมในส่วนของประเภทแคมเปญที่เรียกว่า Display
ครับ
หรือวิดีโอ Display ก็คือประมาณว่าเหมือนมีเว็บไซต์ต่างๆค่ะคุณกุ้ง โลโก้ของเราก็จะไปวิ่งผ่าน วิ่งผ่านหรือไปแปะอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือตามที่ข่าวต่างๆที่เราอ่านนะคะ ก็จะไปโชว์อยู่แถวๆนั้น ซึ่งตรงนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นการใช้เงินโฆษณาที่ถูกมากๆค่ะคุณกุ้ง หลักสตางค์เลยนะคะ
หลักเดี๋ยวหลักสตางค์เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดในส่วนของ Google ที่เราคลิกค้นหาน่ะที่ครูพักเคยทำนะคะ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ สาม บาทถึง ห้า บาทถึง เจ็ด บาท หรือบางครั้งก็ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อ หนึ่งคำค้นหา
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าคู่แข่งไม่เยอะก็จะราคาถูกนะคะอ่าโอเคค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะ คือในเรื่องของการโปรโมทแอปนะคะ ก็จะช่วยให้แอปได้รับการติดตั้งและการตอบโต้ และการลงทะเบียนล่วงหน้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เหมาะกับธุรกิจนะคะ ที่เป็นในลักษณะของการมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองค่ะตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็ก็ประเภทแคมเปญก็จะเป็นแอปนะคะเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราเลือกประเภทไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมีคำข้อเสนอแนะมาให้เราเลยนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ แต่หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะมองรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่านะคะลำดับถัดมานะคะ คุณกุ้งก็เป็นในเรื่องของการเข้าชมร้านค้าและโปรโมชั่นในพื้นที่ ตรงนี้นะคะก็เป็นการเพิ่มการเข้าชมร้านค้าในพื้นที่ รวมถึงร้านอาหารและตัวแทนจำหน่ายนะคะ ประเภทแคมเปญอันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นประเภทแคมเปญในพื้นที่นะคะ
ครับ
อ่าเราก็เลือกให้เหมาะสมกับสินค้าของเรา บอกเลยว่ามันหลากหลายมากๆเลย สุดท้ายเลยนะคะ การสร้างแคมเปญโดยไม่มีคำแนะนำของเป้าหมายนะคะ ประเภทแคมเปญต่างๆ ในที่มีอยู่สามารถสร้างแคมเปญทีละขั้นตอนโดยไม่ต้องมีคำแนะนำของเป้าหมายได้ ก็คืออิสระของเราเลย
ครับ
เราอยากจะสร้างแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะคุณกุ้งอ่าโอเคค่ะ นี่คือในส่วนของเป้าหมายนะคะ ในการสร้างแคมเปญสำหรับที่มัน advance มากขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกุ้งก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกแคมเปญในส่วนของเป้าหมายโอกาสในการขายกันค่ะคุณกุ้ง
ครับ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราพอเรากดคลิกตรงนี้นะคะ ค่ะคุณกุ้งเมื่อเราคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Google เขาก็จะขึ้นประเภทของแคมเปญมาให้เราเลือกนะคะ ว่าถ้าเราเลือกเป้าหมายประเภทนี้นะคะ เราสมควรที่จะสร้างแคมเปญประเภทไหนให้เหมาะกับสินค้าและบริการของเรา
ครับ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในส่วนของโอกาสในการขายเนี่ยมีประเภทของแคมเปญให้เลือกเยอะมากเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้นหาคำซึ่งเป็นอะไรที่ฮิตฮอตนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ทำกันไป หรือ Display นะคะ การแสดงโฆษณาประเภทต่างๆนะคะ ทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือน Google นะคะ เขาก็จะแนะนำว่าอะไรบ้างที่เหมือนมีเป็นพันธมิตรกับ Google
ครับ
เขาก็จะไปขึ้นโชว์แสดงให้
ครับ
ก็คล้ายๆกับ Facebook เลยค่ะ ที่ลูกค้าไม่ได้ต้องการนะคะ แต่ว่าวิ่งไปโชว์ ราคามันก็เลยถูกค่ะคุณกุ้ง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผม
อ่านะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในส่วนของช้อปปิ้งค่ะ
ครับ
อ่าช้อปปิ้งอันนี้นะคะ เห็นไหมคะที่เวลาเราค้นหาก็จะมีรูปขึ้นด้านซ้ายด้านขวาเลย อันนั้นก็คือหนึ่งในลักษณะของการทำการตลาดออนไลน์แบบ Google Adwords
ครับ
เราเราค้นหาไปที่ Google แล้วค้นหาสินค้าที่เราอยากได้ แต่เขาจะขึ้นรูปและขึ้นราคามาให้
ครับ
ซึ่งคนที่จะสามารถทำตรงนี้ได้นะคะ จะต้องมีเว็บไซต์ที่เป็นลักษณะที่มีการให้ลูกค้าเลือกสินค้าลงตะกร้าค่ะ
ครับ
ถึงจะสามารถมาทำแคมเปญนี้ได้
ครับ
อ่าแล้วก็วิดีโออย่างที่บอกนะคะ การเข้าถึงและดึงดูดผู้ชมใน YouTube ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็วิ่งผ่านไปราคาถูกมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ พอถูกเพราะว่าถูกแต่ไม่ตรงอาจจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเรา เพราะว่าลูกค้าไปดูหนังดูละครดูข่าว แล้วโฆษณาเราวิ่งผ่าน เราก็กดทิ้งถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในบรรดาของการทำการตลาด Google Adwords ตัวที่ราคาค่อนข้างแพงสุดก็คือในส่วนของคำค้นหาเพราะว่าคำค้นหาคือลูกค้า
ครับ ต้องการจะ
ต้องการ
ที่จะค้นหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ราคาก็เลยแข่งกันค่อนข้างแพง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
อืม
ถ้าผู้ประกอบการรายใหญ่ ๆ นะคะ ที่เขามีงบประมาณเยอะ เขาก็ทำทุกช่องทางค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าและบริการของเขาค่ะคุณกุ้ง
ครับ
ต่อมาค่ะในส่วนของ Smart นะคะ Smart ในที่นี้ก็คือหมายความว่าเป็นลักษณะของการที่เราสำหรับเหมือนสมาชิกใหม่เลยค่ะ เราไม่ต้องคิดอะไรให้เยอะ แค่เราใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ ระบบ Google เขาก็จะประมวลผลให้เลย เขาบอกว่าเหมาะสำหรับสมาชิกใหม่ แต่ราคาอาจจะค่อนข้างแพง เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมควบคุมในส่วนของกำหนดงบประมาณต่างๆ ได้ เพราะว่าระบบเขาจะประมวลให้เอง เพราะว่าเป็นการ support สำหรับสมาชิกใหม่ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าคนที่มีความรู้แล้วทาง Google AdWords บอกว่าไม่ต้องใช้เลย เอามาแบบที่เราสามารถควบคุมงบประมาณด้วยตัวเองได้ดีกว่าค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะ ก็คือจะส่วนในส่วนของ Discovery นะคะ ก็จะเป็นการแสดงโฆษณาในส่วนของ YouTube Gmail หรือฟังก์ชันอื่น ๆ นะคะ ที่สามารถไปร่วมแสดงได้
ครับ
โอเคค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เช่นเคยแล้วกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการค้นหาดีกว่าค่ะนะคะ
ก็เรียกว่าการค้นหาจะได้รับประสิทธิภาพสูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีงบประมาณสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถามว่าสูงขึ้นไหมอย่างของครูพักนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบ บาท ไม่เกิน สิบ บาทคือเราสามารถตั้งได้
อืม
ถ้าหมายความว่าถ้าเกิน สิบ บาท ไม่ต้องแสดงโฆษณาของเราก็ได้
ครับ
แต่จากถัวเฉลี่ยที่ทำมานะคะ เขาก็จะมีเฉลี่ยให้เลยอยู่ที่ สาม บาทถึง ห้า บาทต่อคลิกเองค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าคู่แข่งเยอะ มันก็จะราคาก็จะสูงค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าสูงแต่ว่ากำไรเราเยอะก็คุ้มที่จะที่จะทำ
เรียกว่าก็คุ้มที่จะเสี่ยงใช่ไหมครับ <chuckles>
อ่าใช่ค่ะ ก็คุ้มที่จะเสี่ยงอย่างมีสินค้าบางตัวของครูพักตัวหนึ่งนะครูพักให้งบประมาณต่อคลิกนะคะ
โอเคครับ
ยี่สิบบาทต่อคลิก
ยี่สิบ บาทเลยใช่ไหมครับ
นั่นถือว่าสูงสุดสำหรับครูพักแล้วนะคะ
<chuckles>
เพราะว่ากำไรมันค่อนข้างเยอะ แต่ตัวอื่นก็เราก็ถัวเฉลี่ยไป
ครับ
เพราะบางบางครั้งการที่ลูกค้าคลิกมาดูอะค่ะ คุณกุ้งเขาอาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ เราก็ต้องเอาเวทค่าเฉลี่ยเอา
ครับ
นะคะ โอเค อันเรามากดคำว่าการค้นหาเลยนะคะ พอกดค้นหาเสร็จนะคะ เขาก็บอกว่าก็จะมีฟังก์ชันต่อมาให้เราทำตามไปได้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจำนะคะ พอเราคลิกขั้นตอนนี้ก็จะมีขั้นตอนใหม่ขึ้นมาให้เราได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกวิธีที่คุณต้องการให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ก็อย่างเช่น การเข้าชมเว็บไซต์นะคะ การโทรศัพท์ การเข้าชมร้านค้า การดาวน์โหลดแอป หรือการส่งฟอร์มโอกาสในการขายให้ ค่ะ ตรงนี้นะคะคุณกุ้ง เดี๋ยวเราจะมาเลือกในส่วนของการโทรศัพท์ เพื่อเปรียบเทียบกับการที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าระหว่างสมาชิกใหม่กับสมาชิกเก่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
ครับ
เราก็กดคำว่าการโทรศัพท์นะคะ ก็เราเลือกนะคะคุณกุ้ง เราก็เลือกประเทศไทยนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราต้องการเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะเหมือนเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลย
ครับ
เราก็ยกตัวอย่างนะคะ เราก็ใส่เบอร์นี้แล้วกันนะคะ ที่เขาระบบเขาโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ที่อาจจะเคยลงข้อมูลเอาไว้นะคะ เราก็ใส่ไปก่อนเพราะว่าเป็นการยกตัวอย่างในการทำโฆษณาค่ะ
ครับ
อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะคุณกุ้งค่ะ ก็อันนี้นะคะ ขึ้นมาเนื่องจากแจ้งเตือนว่าครูพักเคยทำบัญชีฉบับร่างเอาไว้ ก็จะถามว่าจะยกเลิกไหมโอเคครูพักขอยกเลิกแล้วก็เริ่มต้นใหม่เลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็กดคำว่าเริ่มต้นใหม่ค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีมาให้เลือกเลยนะคะสี่ step เลยนะคะ เราก็ค่อยๆทำตาม step ไปเรื่อยๆ จนจบกระบวนการค่ะคุณกุ้ง
ครับ
ก็เมื่อกี้นะคะ เราเลือกการตั้งแคมเปญเรียบร้อยแล้ว มาสู่หัวข้อที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างกลุ่มเป้าหมายสำหรับในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามันจะสามารถอำนวยความสะดวกได้โดยว่าสินค้าถ้าในแต่ละบริษัทหรือแต่ละแต่ละกิจการนะคะ มีสินค้าหลายตัว ถ้าเกิดเราใช้แค่ลิงก์เดียว เราไม่แยกย่อยเป็นกลุ่มโฆษณาย่อย เวลาเราเอาลิงก์เดียวไปแปะ จริงๆแล้วลูกค้าอยากจะได้สินค้าอะไรบางอย่างที่เขาชอบโดยตรง ถ้าเกิดเราอำนวยความสะดวกให้เขาวิ่งไปยังหน้าหน้านั้นเลย มันก็จะทำให้เกิดทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าแล้วเขาตัดสินใจซื้อสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับผม
ก็โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาตั้งชื่อแคมเปญ เราจะตั้งอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้เราเพื่อให้เราเรารู้เฉยๆค่ะว่าแคมเปญนี้คืออะไรนะคะ
อ๋อ ตรงนี้คือเฉพาะเรารู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรารู้เฉยๆค่ะอันนี้
อ่า เพื่อเป็นการเตือนความจำนะครับผม
ใช่ก็แบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นเป็นเป็นบล็อกบล็อกของเราให้เราเข้าใจค่ะ คุณกุ้ง
อา ครับผม
อันนี้ครูพักขอเขียนอนุญาตขอว่าทดลองแล้วกันนะคะ
ทดลองหนึ่งก็ได้ครับ
ทดลองหนึ่งนะคะ อ่า คราวนี้เสร็จแล้ว เขาก็จะขึ้นมาว่าอ่าจะเข้าร่วม partner ในเครือข่ายของการค้นหาของ Google หรือไม่ตรงนี้นะคะครูพักขอแนะนำว่าติ๊กออกนะคะ
อ๋อทำไมเหรอครับครูพักครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่า มันจะไปโผล่ตามที่ต่างๆโดยที่บางครั้งอ่ะ เขาไม่ได้อยากจะซื้อของเรา
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นงบประมาณเราก็เสียเปล่าๆเราเก็บงบประมาณของเราไว้ไว้หน้า
อ๋อก็คือ
Google ก็พอค่ะอ่ะโอเคค่ะคุณกุ้งลำดับถัดมานะคะเราก็มาตรงนี้ค่ะเจอคำว่าแสดงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะเราก็คลิกเข้าไปนะคะเขาก็จะบอกว่า
ครับ
ส่วนที่สำคัญนะคะตัวตัวเลือก ยู อาร์ แอล ของแคมเปญนะคะว่าเราจะให้กำหนดให้เขาวิ่งไปที่ไหนนะคะเราก็ Copy นะคะลิงก์หรือเว็บไซต์นะคะมาอยู่ตรงนี้ว่าเป็น ยู อาร์ แอล สุดท้ายที่เราอยากจะให้เขาวิ่งเข้าไปเจอสินค้าของเรานะคะเพราะบางครั้งเราจะเอาแค่หน้าหลักหน้าแรกไม่ได้อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ให้เราเลือกนะคะในส่วนของ
ครับ
ลิงก์สุดท้ายที่จะให้เขาไปเจอสินค้าของเราก็ Copy มาวางตรงนี้นะคะ อ่ะต่อมานะคะค่ะในส่วนของช่วงเวลาโฆษณานะคะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการจะให้โฆษณาแบบไหนยังไงงั้นยกตัวอย่างเลยนะคะว่าเราให้โฆษณาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาทำการปกติเลยนะคะก็คือ แปดโมงเช้านะคะจนถึงห้าโมงเย็นในแต่ละวันนะคะ ห้าโมงเย็นในแต่ละวันโดยปกติแต่จริงๆแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะคุณกุ้ง
ครับ
ต่อมานะคะสถานที่ตั้งค่ะตรงนี้นะคะเราก็กำหนดนะคะว่าต้องการที่จะให้โฆษณาของเราแสดงที่ตั้งที่ไหนนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ทุกประเทศและทุกภูมิภาคก็ไกลเกินไปค่ะคุณกุ้ง
อาจจะกว้างเกินไปใช่ไหมเพราะ
กว้างเกินไปค่ะค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะเราขออนุญาตเลือกในส่วนของประเทศไทยนะคะ ค่ะในส่วนของภาษานะคะก็คือเราแนะนำนะคะว่าให้ระบุว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษให้ชัดเจนไปเลยนะคะถ้าเกิดเราไม่ระบุนะคะอาจจะเป็นภาษาต่างชาติหรือหรือคนต่างชาติที่อาจจะมาเห็นสินค้าของเราแต่เขาไม่ได้สนใจที่จะซื้อสินค้าของเราก็จะทำให้เราเสียเงินเสียงบประมาณในการที่จะโฆษณาไปไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะคุณกุ้งก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลื่อนต่อมานะคะในส่วนที่สำคัญสำคัญนะคะมาในส่วนของงบประมาณค่ะต่อวันเราก็ตั้งตามที่เราไหวเลยนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นเดิมนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ อื ม ครับ
ค่ะคุณกุ้งหลังจากที่เราใส่งบประมาณเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราสามารถกำหนดค่าคลิกของเราได้เลยค่ะว่าอยากจะเสียเท่าไหร่นะคะเราสามารถตั้งได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ตั้งนะคะระบบ Google นะคะเขาก็จะรันให้จนทำให้คำค้นหาของเราอะค่ะขึ้นไปอยู่หน้าแรกให้ได้ซึ่งบางครั้งนะคะก็อาจจะแพงเกินกว่ากำไรที่เราได้รับด้วยซ้ำค่ะเพราะฉะนั้นตัวเราเองจะรู้ดีว่าเราควรจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ต่อการคลิกหนึ่งครั้ง
ครับ
ซึ่งในการข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของ Google Adwords คือถ้าเกิดลูกค้าค้นหาและเจอเราที่หน้า Google แต่ถ้าเกิดเขาไม่กดคลิกเราจะยังไม่เสียตังค์
ครับ
แต่ถ้ากดคลิกเข้ามาแล้วนะคะแล้วเขาจะซื้อเราหรือไม่ซื้อไม่รู้แต่เราก็เสียเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเราให้เรามากำหนดตรงนี้นะคะคำว่าจำนวนคลิกค่ะ แล้วก็ตั้งค่าขีดจำกัดเสนอราคาต่อคลิกสูงสุดนะคะ ก็ติ๊กไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็มาตั้งเลยค่ะว่าเราจะเอาราคาเท่าไหร่ที่เรารับไหว
ครับ
อย่างยกตัวอย่างนะคะ สิบ บาทค่ะครูพักที่ใช้อยู่นะคะ ตรงนี้อ่าโอเคค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการกดบันทึกและดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการของเข้าสู่ในเรื่องของการสร้างกลุ่มนะคะ เราก็สู่ขั้นตอนที่สามต่อไปในเรื่องของการสร้างโฆษณาค่ะ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาได้เลย ซึ่งตรงนี้เขาก็จะระบุให้ว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถแก้ได้ว่าเป็นสินค้าประเภทไหนยังไงนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่ารองเท้าแล้วกันนะคะ
ครับ
เสร็จตรงนี้นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ค่ะ ก็ให้เอาเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล ปลายทางที่บอกค่ะ เอามาใส่ตรงนี้ให้เพื่อเป็นการคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าให้เขาวิ่งเข้าไปเวลาลูกค้าค้นหาสิ่งที่เขาต้องการยกตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตใส่โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของ keyword ค่ะ คุณกุ้ง เราก็มากรอกตรงนี้ได้เลย จะเห็นว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกับเมื่อครั้งแรกที่สมัครสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ตรงนี้เราสามารถกรอกไปได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาให้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างอันนี้คือเป็นรองเท้า เราอาจจะใช้คำว่ารองเท้าแล้วก็พิมพ์ไปนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีเคาะวรรคลงมาได้เลยนะคะ
ครับ
ก็มาเรื่อยๆ อาจจะเป็นคำที่เขานิยมค้นหาคำว่ารองเท้านิรภัยนะคะ
ตรงนี้คือเรียกว่าเป็น keyword สำหรับสินค้าเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นกลุ่มโฆษณาย่อยของเราก็คือ อย่างเช่นหมวดนี้คือเราต้องการจะขายรองเท้านิรภัยจริงๆ เราก็ลอง
ครับ
คิดเลยค่ะว่า keyword ไหนที่ลูกค้าคิดคาดว่าจะค้นหานะคะ เราก็ใส่เข้ามาได้เลยเรื่อยๆอะค่ะ เราต้องนึกถึงว่าความจริงลูกค้าเขาอยากได้อะไรเนาะ เราก็บอกอย่างเท้ารองเท้า safety นะคะอ่าอย่างนี้ค่ะ นี่คือยกตัวอย่างแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของการทำ keyword ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความต่างจากสำหรับสมาชิกใหม่ คือด้วยความว่าเขาก็จะมี keyword ด้านล่างนะคะ ที่ทำให้เราดูคือว่าถ้าเราใส่คำพูดเฉยๆจะกลายเป็น keyword แบบกว้าง หมายความว่าอย่างเช่นมีคำที่ไม่ได้ตรงกับของเราทั้งหมด แต่เขาก็จะเอาโฆษณาของเราขึ้นไปโชว์ด้วย ก็จะทำให้ไม่ตรงลูกค้าที่มาเห็นสินค้าของเราอาจจะไม่ใช่ลูกค้าจริงๆของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ คือเรียกว่า keyword แบบวลีค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลักษณะเครื่องหมายคำพูดนะคะ สมมุติว่าเราใส่นะคะตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปนะจะกลายเป็นแบบวลี หมายความว่ามีคำอย่างเช่นเราใส่คำว่ารองเท้า safety แต่อาจจะมีคำว่ารองเท้าวรรค safety อย่างเงี้ยก็จะค้นหาขึ้นให้ได้
ครับ
มันจะไม่กว้างมากแต่คืออ่านแล้วเข้าใจว่าต้องการลูกค้าต้องการที่จะค้นหาคำว่ารองเท้า safety
ครับ
ค่ะคุณกุ้งสำหรับอีกอันนึงนะคะ ในส่วนของ keyword ตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่าการทำงานแบบตรงทั้งหมดนะคะ ซึ่งเวลาถ้าเกิดเราจะใช้แบบนี้เราจะต้องใส่เครื่องหมายวงเล็บเข้าไปนะคะ เป็นการบ่งบอกว่านะคะ ใครต้องการที่จะค้นหาคำคำนั้นจะต้องตรงทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นการเคาะวรรคหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เรียกว่า ก็จะรู้สึกว่ามันแคบจนเกินไปครูพักก็จะไม่แนะนำก็จะแนะนำในส่วนของการค้นหาแบบวลีค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเคาะวรรคเคาะหน้าเคาะหลัง แต่ความหมายเขาคือเขาต้องการรองเท้านิรภัยค่ะคุณกุ้ง
ครับ
อ่ะโอเค นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดบันทึกและดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ค่ะคุณกุ้ง เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการลงรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเหมือนกับการลงรายละเอียดสำหรับสมาชิกใหม่ที่เปิดไปที่เราทำการสาธิตกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะคะ ตรงนี้ครูพักไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ เพราะขั้นตอนการทำคล้ายกันทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
อ่า
ถ้าเรากรอกตามที่เขาบอกทุกอย่างนะคะ เราก็แค่กดบันทึกและดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะคะ โฆษณาของเราก็รอให้ Google Adwords นะคะ เขาอนุมัติ ถ้าอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะจะขึ้นโชว์ว่าอนุมัติพร้อมโฆษณาได้เรียบร้อยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับ Google Adwords นะคะ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลเชิงลึกได้เหมือนกับในส่วนของแฟนเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตรงนี้นะคะ ดูจำนวนคลิกนะคะว่ามีใคร ลูกค้าเข้ามาคลิกดูเว็บไซต์ของเรามากน้อยแค่ไหน แสดงผลเท่าไหร่นะคะ และค่าเฉลี่ยต่อคลิกเท่าไหร่นะคะ และค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปทั้งหมด ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะให้แสดงผล วันนี้หรือเมื่อวานหรือเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว สามสิบ วันที่แล้ว หรือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราสามารถระบุได้เลย อย่างอันนี้นะคะ เมื่อ สามสิบ วันที่แล้ว เราก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าจำนวนคลิกที่คนเข้ามาคลิกชมเว็บไซต์ของเรามีอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็แสดงผลอยู่ที่ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่นเจ็ดร้อย ครั้ง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า บาทต่อคลิกนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเข้ามาคลิกดูค่าสถิติต่างๆได้หมดเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เราก็เข้ามาคลิกดู ก็จะมีข้อมูลต่างๆที่สามารถให้เราเอามาเป็นตัววิเคราะห์ในการยิงแอดโฆษณาในส่วนของ Google Adwords ต่อไปได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะทำไปพร้อมๆกันได้หรือเปล่านะคะ ก็ใครนะคะสำหรับใครท่านใดนะคะที่มีสินค้าของตัวเองนะคะ ก็อยากจะลองนำเสนอในส่วนของ Google Adwords นะคะ เชื่อแน่ว่าจะสามารถเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะต่อยอดทางธุรกิจให้กับทุกๆท่านได้
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อเลยนะครับผมว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการกศนออนไลน์ plus นะครับจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการตลาดออนไลน์ใช่ไหมครับครูพักครับ
ใช่ค่ะ
แม่ ครูปาครับผมหวังอย่างยิ่งเลยนะครับผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามดูเราอยู่ในตอนนี้นะครับผมจะเรียกว่านำข้อความและสิ่งดีๆที่ครูพักมอบให้มาต่อยอดในเชิงธุรกิจด้วยนะครับผมครูพักครับยังไงวันนี้เนี่ยผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการกศนออนไลน์ plus กับผมธนิตสุขธรรมวงศ์พบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมครูภาคและทีมงานขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
การสร้างโฆษณาบน Google Adwords ขั้นตอนที่ หนึ่ง คลิกสร้างแคมเปญ คลิกโอกาสในการขาย ขั้นตอนที่ สอง คลิกการค้นหา คลิกเลือกการโทรศัพท์ เลือกประเทศไทย ใส่หมายเลขโทรศัพท์ คลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ สาม ตั้งชื่อแคมเปญ คลิกแสดงการตั้งค่าเพิ่มเติม ใส่ลิงก์เว็บไซต์ ตั้งค่าช่วงเวลา ตั้งค่าสถานที่และภาษา คลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ สี่ ตั้งงบประมาณและการเสนอราคา คลิกบันทึกและดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ ห้า ตั้งชื่อกลุ่มและใส่ลิงก์เว็บไซต์ ใส่คีย์เวิร์ด คลิกบันทึกและดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ หก ตั้งค่าต่างๆเรียบร้อย คลิกบันทึกและดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างการโฆษณาบน Google Adwords ได้แล้ว